ณตอนนี้ได้มีข่าวสารที่ดูจะน่าสนใจจากลีกฟุตบอลแดนน้ำหอมอย่างฝรั่งเศสมาอัปเดตกันอีกแล้วล่ะครับ เพราะฐานะของเลกิฟสื่อดังประจำประเทศได้ออกมารายงานว่าฐานะของสหพันธ์ฟุตบอลฝรั่งเศสหรือ เอฟ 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 พวกเขากำลังพิจารณาที่จะทำการปฏิรูปฟุตบอลลีกเอิงครั้งใหญ่ โดยหนึ่งในข้อเสนอที่ถูกพูดถึงนั่นก็คือ การใช้ระบบเพลย์ออฟเพื่อหาแชมป์ลีกแทนที่จะใช้คะแนนสะสมตามระบบเดิมที่ใช้มาตลอดหลายทศวรรษ โดยฐานะของลีกเอิงครับพวกเขาได้ผุดไอเดียให้ทีมที่จบในสี่อันดับแรกเข้ามาแข่งกันในแบบน็อกเอาท์โดยทีมที่จะชนะจะได้แชมป์ลีกเอิงไปครอง ซึ่งแนวทางนี้ครับจะเหมือนกับที่ใช้ในวงการฟุตบอลหญิงของฝรั่งเศส โดยทีมที่จบอันดับหนึ่งจะพบกับทีมอันดับที่สี่ ส่วนอันดับที่สองจะพบกับทีมอันดับที่สาม และผู้ชนะทั้งสองจะมาพบกันในรอบชิงชนะเลิศเพื่อตัดสินแชมป์ โดยว่ากันว่าการครองแชมป์ของปารีสแซงต์แชร์กแมงอย่างต่อเนื่องในช่วงหลัง มันทำให้เกิดความกังวลเกี่ยวกับการผูกขาดในการแข่งขันที่สูสีในลีก โดยณตอนนี้ครับทีมจากเมืองหลวงเพิ่งจะคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่สี่ติดต่อกัน ซึ่งนั่นครับก็ทำให้มีการเรียกร้องให้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการแข่งขัน เพื่อให้ลีกมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น แล้วเพื่อแก้ไขปัญหานี้ครับทางด้านของดาเมียนโกมอลี ประธานสโมสรตูลูสก็ได้จัดตั้งคณะกรรมการพิจารณาปฏิรูปลีก โดยเขาหวังว่าการนำระบบเพลย์ออฟมาใช้นั้น มันจะทำให้การลุ้นแชมป์นั้นไม่แน่นอนและน่าติดตามมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสำหรับทั้งแฟนบอลและผู้ถ่ายทอดสด แล้วจากการสำรวจเบื้องต้นครับก็พบว่าแนวคิดนี้ได้รับการสนับสนุนจากหลายฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่จากสโมสรต่างๆ หรือผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในลีก ซึ่งเชื่อว่าแนวทางนี้จะช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับลีกเอิง ทั้งในประเทศและในระดับนานาชาติ แถมนอกจากนี้ครับยังมีการพูดคุยถึงการปรับโครงสร้างการบริหารการจัดการฟุตบอลฝรั่งเศส โดยองค์กรกีฬาของประเทศฝรั่งเศสอย่าง แอล เอฟ พี ซึ่งได้ดูแลทั้งลีกเอิงและลีกเดอ อาจจะถูกแทนที่ด้วยการใช้โครงสร้างการบริหารใหม่ ที่มีลักษณะคล้ายกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่งนั่นครับจะช่วยให้เรื่องการตัดสินใจต่างๆ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับ ก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ